ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะตอนอายุหกขวบ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> ที่แม่จำได้คือแม่ไม่ได้ใบนัดมา <c oughs> ใช่ไหมคะ <c oughs> แล้วก็ไม่ได้ไปรักษาต่อเพราะว่าไม่ไม่ได้ใบนัดมาที่จำได้นะคะ <c oughs> แล้วคราวนี้น้องก็เรียนปกติปหนึ่งถึงปหกก็ไม่มีอาจารย์ประจำชั้นคนไหนว่าน้องผิดปกติหรือให้น้องไปหาหมออีกเลยะคะ่ะ จนถึงหมหนึ่งก็ไม่มีค่ะหมหนึ่งไม่เคยมีปัญหาอะไรเขาไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังซึ่งครูก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาของน้องแม่ก็คิดว่าน้องก็คงเป็นนักเรียนปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปแล้วคราวนี้พอขึ้นมสองเพิ่มหนึ่งก็ยังไม่มีเเรื่องร้องเรียนอะไรจากคุณครูประจำชั้นนะคะว่าน้องมีพฤติกรรมรุนแรง,งก้าวร้าวอะไรจนเพิ่มสองมาเนี่ยค่ะ รูเริ่มบอกว่าอ่าน้องเดินไหวแล้วนะเดินวนรอบห้องไม่ค่อยเรียนแล้วนะค่ะแล้วก็เลยถามเขาเขาก็บอกว่าอ่าเขารู้จักกับเด็กที่แบบว่าอดูดบุหรีบ้างเสพกัญชาบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถามว่าน้องเคยเสพย,ยาเขาบอกว่าเขาไม่เคยเสพย,ยาแต่เขาดูดบุหรี แล้วก็ลองกัญชาหนึ่งครั้งค่ะอืมบุรีแม่ก็มารู้ว่าน้องเสพก็ตอนที่น้องบอกว่าน้องเลิกแล้วเพราะว่าน้องเป็นหอบอเคยมีประเด็นค่ะเมื่อสี่สัปดาห์ที่แล้วอืคือมีน้องมหนึ่งะค่ะมาะชวนน้องทะเลาะวิวาท โดยที่กลุ่มน้องมหนึ่งมาประมาณห้าหกคนส่วนเขาอยู่คนเดียวอันนี้คือแม่นะมีหลานเรียนอยู่ที่มัธยมด้วยอันนี้หลานเขาเห็นเหตุการณ์หลานเขามาเล่าให้แม่ฟังว่าน้องอโดนเด็กมหนึ่งมาท้าตีท้าต่อยนะแต่น้องไม่สนใจน้องเดินหนีอ,อันนี้แม่ก็เขาปล่อยผ่านเพราะว่าคิดว่ามันเป็นแค่หลานมาเล่าให้ฟังแล้วครูก็ไม่ได้เล่าอะไรฟังใช่ไหมคะ,คะแล้วผ่านไปประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์ แม่ขายของหนูคือเขาก็มาแล้วก็บอกว่าอ่าน้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเด็กคนเดิมนะเป็นมหนึ่งตอนนี้คืออ่าวันนี้กล้องวงจรปิดจ,จับได้คือน้องมห,อหนึ่งมาห้าหกคนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ท้าน้องต่อยแต่น้องจะเดินหนีแล้วแต่น้องฝั่งมหนึ่งเขาทำท่าง,ง้างหมัดใส่น้องห,อหลายรอบอน้องก็เลยทนไม่ไหวน้องก็เลยรัวรัว,รวหมัดใส่ แล้วก็อันนี้ก็คือคุณครูเขาก็เลยแนะนํามาว่าอาน้องเริ่มควบคุอมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วอแม่คนพาน้องไปหาจิตแพทย์ใดๆเอาประมาณนี้น,นะคะตอนนั้นเขานั่งอยู่กับเพื่อนสนิทเขาหนึ่งคน พอน้องผู้เสียเรียกเขาปุ๊บก็เหมือนเดินมาหาเขาแล้วก็มาบอกเขาว่าเออมาทักทายว่าเป็นไงสบายดีไหมร้องเพลงให้ฟังหน่อยอืเขาบอกว่าเขาร้องไม่ได้อ,อยู่อยู่เขานั่งข้างๆน้องเขาก็อเอาหลังมือค่ะฟาดหน้าน้องอืแล้วก็ต่อยที่แขนน้องอแล้วก็เอช่วงไหลน้องค่ะเขาบอกสองสามทีค่ะ ฟานหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็ไตไปต่อยแขนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นช่วงไหลสองสามทีค่ะครั้งต่อไปก็เหมือนเดิมแต่ครั้งครั้งนี้หนูไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนสนิทอยู่ไหมคือน้องก็กเรียกไปเหมือนเดิมะคะ่ะน้องผู้เสียแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอาเงินมาดิที่ยี่สิบบาทจะเอาไปซื้อบุหรี่น้องก็ให้ไปะคะ่ะแล้วก็ครั้งที่สามคือให้พี่มอสามยึดคีย์การ์ดน้องไว้เพราะน้องอยู่คอนโด แล้วน้องจะพบพีการ์ดติดตัวไว้คะ่ะตรงกระเป๋าเสื้อค่ะ,คะให้เพื่อนที่รากษายึดพีการ์ดไว้แล้วก็น้องผู้เสียอเอาแหวนรุ่นนะคะ<ม>สวมแหวนรุ่นแล้วก็ปล่อยไว้ตรงศีรษะเขาเขาบอกแม,ม่ถามเราว่าทําไมถึงทําแบบนี้อ<ม>ืเขาบอกเขาเก็บกดกับกับน้องะค่ะเพราะว่าบางครั้งเขาไอาเพื่อนอ<ม>ืถามที่ ที่โดนกระทำต่อหน้าเพื่อนอย่างนี้ค่ะแม่แม่ไม่เคยไม่เคยมีความคิดถึงเรื่องแบบนี้คะคะไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือถ้ารู้สักนิดนึงว่าเขามีปัญหาที่โรงเรียนถ้ารู้นะคะค่ก็จะทาตามขั้นตอนด้วยการไปปรึกษาครูแล้วก็เข้าไปหาผู้ปกครองของอีกฝ่ายว่าเออเด็กเขาเป็นแบบนี้กันกันแค่เพื่งนรู้วันนี้จริงๆอะคะ่ะแม่พูดตามที่น้องพูดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ พูดกับทั้งทนายทั้งฝ่ายอายการฝ่ายสังคมสงเคราะห์อะไรน้องก็พูดแบบนี้เป็นพูดพูดเป็นยี่สิบกว่ารอบน้องก็พูดแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าพูดออกสื่อไม่ก็ขอพูดตามที่น้องให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ อยากจะขอโทษฝั่งโน้นไหมอยากมากมากค่ะแต่วา่ายังอยู่ในกระบวนการของเจ้าหน้าที่ที่แบบว่ายังตรวจสอบอทั้งทางจิตเวชของน้องก็ยังไม่เสร็จนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกมาว่าให้ให้จบกระบวนการก่อนวก็ค่อยคุยกับคุณแม่เขาถ้าจบกระบวนการทุกอย่างแม่ก็อยากจะเข้าไปไปกราบกราบขอโทษเขาอะคะอ่ะอยากจะถ้าช่วยอะไรได้ ม่จะช่วยให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ที่จะทำได้เขาต้องยอมรับผลของการกระทำอะค่ะคือไม่ไม่ไม่อยากไปโต้แย้งอะไรกับโซเชียลอะไรเพราะว่าเขาทําแล้วเขาก็ต้องรับผลของการกระทำของเขาไม่ว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรก็ช่าง